เจ็ด จิตตกะปูชกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระจิตตกะปูชกะเถระ พระจิตตกะปูชกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า ยี่สิบเจ็ด ข้าพเจ้าเที่ยวไปตามกระแสน้ำ ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา เก็บดอกย่านทรายเจ็ดดอก มาบูชาจิตกาธาร ยี่สิบแปด ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้บูชาจิตกาธารไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาจิตกาธาร ยี่สิบเก้า ในกัปที่เจ็ดสิบหกจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่า ปฏิชัคคะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก สามสิบ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระจิตตกะปูชกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ จิตตกะปูชกะเถราประธานที่เจ็ด จบ